บทนำสู่ตำนานที่หวนคืน Honda CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้ปลุกตำนานซูเปอร์ไบค์ในตระกูล Blackbird ขึ้นมาอีกครั้งกับรุ่น CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่เพียงแต่สานต่อความรุ่งโรจน์ในอดีต แต่ยังยกระดับมาตรฐานของรถสปอร์ตไบค์ในยุคปัจจุบันไปอีกขั้น นี่คือการกลับมาที่หลายคนรอคอย กับดีไซน์ที่เฉียบคมเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจทั้งหมดนี้ถูกผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทำให้ CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ กลายเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของปีสำหรับคอมอเตอร์ไซค์ทั่วโลก สอง ดีไซน์ที่สะกดสายตา CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความลู่ลมและโฉบเฉี่ยวในแบบฉบับของ Blackbird เอาไว้แต่ได้ถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ด้วยไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบระบบแอโรไดนามิกที่ปรับปรุงใหม่ และแฟริงที่เน้นเส้นสายคมชัดเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและช่วยลดแรงต้านลมในการขับขี่ด้วยความเร็วสูง เส้นสายตัวรถมีความลงตัวระหว่างความสปอร์ตกับความสง่างาม สีที่เปิดตัวในปีนี้อย่าง Metallic Obsidian Black และ Crimson Storm ต่างให้ความรู้สึกดุดันและมีเสน่ห์แบบพรีเมียม สาม สมรรถนะเครื่องยนต์และระบบควบคุม หัวใจของ CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ อยู่ที่เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ซี ซี ดี โอ เอช ซี พร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงสุดมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและแรงบิดที่ไหลลื่นตั้งแต่รอบต้นถึงปลาย ผสานกับระบบเกียร์ หก สปีด และ Quick Shifter แบบ สอง ทางที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ระบบช่วงล่างใช้โช้คหน้าแบบ upside down ขนาดใหญ่พร้อมระบบกันสะเทือนหลังแบบ Pro-Link ที่สามารถปรับได้ตามความต้องการ ช่วยให้การควบคุมรถในทางโค้งหรือทางตรงทำได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย สี่ เทคโนโลยีอัจฉริยะล้ำสมัย CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มาพร้อมกับฟีเจอร์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ทั้งในสนามและบนท้องถนน ระบบควบคุมการทรงตัว เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control ระบบเบรก เอ บี เอส แบบ Dual Channel พร้อมคาลิปเปอร์แบบ Radial จาก Brembo และโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบตามสภาพถนนหรือสไตล์ผู้ขับ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและระบบนำทางแบบเต็มรูปแบบเสริมประสบการณ์การขับขี่ให้ง่ายและชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น ห้า สรุปความเหนือชั้นของ CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Honda CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การกลับมาของชื่อในตำนานเท่านั้น แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถสปอร์ตไบค์คลาสใหญ่ ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่หลงใหลในความเร็ว และผู้ที่ต้องการความสมดุลในทุกการเดินทางสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ Honda หรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถสปอร์ตระดับไฮเอนด์ที่พร้อมพาคุณทะยานไปสู่ขีดสุด CBR หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด